ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ ได้มีการลงพื้นที่ติดตามการระบายน้ำเขตตัวเมืองเชียงใหม่ ซึ่งคาดว่าหากน้ำจากพายุวิภาไม่เกิน 500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จะไม่เกิดน้ำล้นตลิ่งค่ะ นายภาสกรบุญยลักษณ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมคณะ ลงพื้นที่ติดตามการระบายน้ำและการขุดลอกลำน้ำปิง ปรับสภาพฝายที่บริเวณประตูระบายน้ำท่าวังตาลตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยนายเกื้อกูลมานะสัมพันธ์สกุลผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดเชียงใหม่ก็บอกว่าหากระดับน้ำจากพายุวิภามาไม่เกิน 500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจะไม่เกิดน้ำล้นตลิ่งในเขตเมืองเชียงใหม่นะคะเนื่องจากมีการขุดลอกลำน้ำปิงจากฝายพญาคำถึงสะพานนวรัตน์คืบหน้าแล้ว 45% ค่ะทำให้ท้องน้ำต่ำลงประมาณ 2-3 เมตรและน้ำไหลได้เร็วขึ้นค่ะประกอบกับมีการเปิดประตูระบายน้ำครบแล้วทั้ง 6 บานทำให้ระดับน้ำในลำน้ำปิงลดลงจากปกติโดยหน้าประตูระบายน้ำค่ะมีน้ำสูง 298.8 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางซึ่งต่ำกว่าระดับสูบน้ำของการประปาส่วนภูมิภาคค่ะ
จากนั้นทางคณะได้ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมและการลดผลกระทบอุทกภัยพื้นที่กาดก้อมคลองแม่คาโดยขณะนี้ครับเทศบาลนครเชียงใหม่อยู่ระหว่างการเร่งกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำเพื่อให้น้ำนั้นไหลผ่านได้สะดวกและจะได้มีการนำเครื่องสูบน้ำมาติดตั้งไว้เพื่อเตรียมพร้อมระบายน้ำเนื่องจากบริเวณกาดก้อมเป็นพื้นที่ที่ลุ่มต่ำและเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากซึ่งเชียงใหม่ได้วางแผนทำบานประตูกั้นน้ำเพื่อควบคุมการระบายน้ำลดผลกระทบให้ได้มากที่สุดครับ ที่จังหวัดแพร่เองก็มีการเสริมแนวบิ๊กแบ็กนะครับตามจุดเสี่ยงต่างๆเพื่อเป็นการป้องกันน้ำที่อาจจะเอ่อล้นเข้าสู่พื้นที่เมืองรับมือกับพายุวิภาครับ นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เตรียมพร้อมรับมือเรื่องของพายุครั้งนี้คาดว่าจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อพื้นที่จังหวัดแพร่โดยสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวัง 24 ชั่วโมงเตรียมพร้อมสถานที่อพยพจุดรวมพลและทีมช่วยเหลือในทุกพื้นที่ครับ
ด้านเทศบาลเมืองแพร่ค่ะก็ได้เร่งเสริมแนวบิ๊กแบ็กตามจุดเสี่ยงป้องกันน้ำเอ่อล้นเข้าสู่พื้นที่เมืองนะคะพร้อมตรวจสอบความแข็งแรงของประตูระบายน้ำและเตรียมเครื่องสูบน้ำไว้แล้วค่ะทั้งนี้ได้มีการประกาศแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงให้นำของขึ้นที่สูงและติดตามประกาศจากทางราชการอย่างใกล้ชิดค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดพะเยากันบ้างนะครับโดยที่เกิดน้ำท่วมในอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาหลังจากที่มีฝนตกหนักติดต่อกันต่อเนื่องเมื่อคืนที่ผ่านมา ที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเกิดน้ำท่วมหลายจุดโดยเฉพาะหน้าโรงพยาบาลเชียงคำเจ้าหน้าที่ต้องนำผ้ายางและกระสอบทรายปิดกั้นไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมในพื้นที่ส่วนผิวจราจรบางแห่งก็มีน้ำท่วมรถเล็กสัญจรไปมาได้อย่างยากลำบากในขณะที่บริเวณคอสะพานบ้านปลูกตำบลเจดีคำน้ำห้วยสาครับกับน้ำยวนไหลมาบรรจบกันทำให้ปริมาณน้ำเอ่อท่วมคอสะพานและผิวจราจร รถเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้เจ้าหน้าที่ได้ติดป้ายแจ้งเตือนและเร่งระบายรถออกจากพื้นที่ห้ามรถเล็กสัญจรผ่านเนื่องจากกระแสน้ำไหลแรงและเชี่ยว
ส่วนที่น้ำลาวบ้านน้ำลาวตำบลแม่ลาวค่ะปริมาณน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยเวลา 2 นาฬิกาค่ะวัดปริมาณน้ำฝนได้ 199 มิลลิเมตรส่งผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่นะคะส่วนที่ลำน้ำยวนที่บ้านปางถ้ำตำบลร่มเย็นปริมาณน้ำก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันค่ะจากฝนที่ตกต่อเนื่องจนทำให้บางจุดมีน้ำท่วมขังถนนนะคะโดยพื้นที่เสี่ยงที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมซ้ำซากค่ะคือบ้านล้าบ้านชัยพรมตำบลเวียงบ้านงุ้นบ้านป่าแดดตำบลยวนมีน้ำล้นตลิ่งและท่วมถนนบางจุดนะคะพื้นที่ตำบลอ่างทองหมู่บ้านที่อยู่ริมลำน้ำอิงน้ำอิงล้นฝั่งแล้วค่ะอำเภอได้แจ้งหมู่บ้านและปกครองท้องถิ่นทุกแห่งเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดพร้อมเตรียมบุคลากรและศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เพื่อ บัญชาการเหตุการณ์ในพื้นที่ค่ะ คุณผู้ชมคะนอกจากในพื้นที่จังหวัดน่านแล้วก็จังหวัดพะเยาแล้วค่ะในพื้นที่จังหวัดเชียงรายก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่น่ากังวลเช่นเดียวกันที่ได้รับผลกระทบจากพายุวิภานะคะโดยอิทธิพลของพายุวิภาค่ะทำให้เกิดฝนตกหนักมีน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมโรงพยาบาลเทิง อิทธิพลของพายุวิภาค่ะทำให้เกิดฝนตกหนักหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายนะคะโดยเกิดน้ำป่าไหลหลากลงมาตามลำน้ำค่ะเข้าท่วมบ้านเรือนของราษฎรและพื้นที่การเกษตรตั้งแต่ช่วงเช้ามืดโดยที่อำเภอเทิงสถานที่ราชการสำคัญค่ะทั้งสภ.เทิงศาลจังหวัดเทิงและโรงพยาบาลเทิงเกิดน้ำท่วมขังโรงพยาบาลเทิงต้องงดให้บริการผู้ป่วยนะคะรับบริการเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินเท่านั้นค่ะส่วนผู้ป่วยในโรงพยาบาลหากอาการไม่หนักได้ให้ย้ายไปที่โรงพยาบาลข้างเคียงหรือว่ารพสต.ใกล้บ้านค่ะ
ด้านนายอเนกปันทยมนายอำเภอเทิงก็ได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจดูสถานการณ์น้ำท่วมตั้งแต่ช่วงเช้าและได้มีการสั่งการเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงนะครับในการขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงอพยพผู้ป่วยผู้สูงอายุหรือกลุ่มเปราะบางไปยังพื้นที่ปลอดภัย